สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมในช่อง superxview วันนี้นะก็เป็นวันที่ 27 นะครับผมเป็นวันที่ผมต้องไปรับเครื่องเพื่อเอามาแอบ surprise นางนะครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยนางเขาชอบบ่นนะครับผมว่าเขาอยากนู่นอยากนี่อยากนั่นเนี่ยประมาณเนี้ย
iPhone เปล่า
No no no
แน่นะ เอา iPhone ไหม
ไม่เอา เออเออ
เอาไหม iPhone อ่ะ
ไม่เอา
ผิดคาด
ก็เลยคิดว่ามันจำเป็นนะครับผมก็เลยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมว่านางเขาจะรู้สึกยังไงแล้วเขาจะโดนแกล้งอะไรบ้างนะครับผม
ชอบไหม ดอก นะเออให้
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ได้มาแล้วนะครับผมทั้งสองเครื่องเลย
ตอนนี้ผมก็กลับมาที่ห้องแล้วนะครับผมก็นี่ ของก็นี่ครับผมนี่ ทั้งคุกกี้แล้วก็ตัว iPhone นะครับเดี๋ยวผมเอาของไปซ่อนนะผมก็เอากล้องมาซ่อนไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผมอันนี้ก็ใส่เคสแล้วนะครับผมเป็นของ Speedjet เดี๋ยวมันชนอะไรเงี้ยมันจะถลอกเดี๋ยวมันจะไม่คุ้มนะผมก็เลยใส่เคสไว้เลยผมไม่มีกล้องพวก Action Camera อะไรอย่างงี้นะผมก็เดี๋ยวใช้กล้องที่จะเอามา surprise เขาเนี่ยครับผมซ่อนไว้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการแกล้งเขาเพิ่มไปอย่างหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาตัวเสื้อตัวนี้นะคลุมไว้เขาน่าจะไม่สังเกตแหละประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวก่อนกลับมาเดี๋ยวผมค่อยมาเปิดนะเดี๋ยวมันจะเปลืองแบตด้วย
พอดีหาไม่ได้นะผมก็เดี๋ยวใช้ iPhone ตัวนี้ไปแล้วกันนะครับผมมันจะได้แทนกันได้อะไรเงี้ยนะครับผม
โอเคนี่นะ ใส่ถุง
นี่นะผม เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผมไปเลยฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่เซ็นทรัลแล้วนะผมก็มานั่งรอนะครับผมเดี๋ยวรอเขามาแล้วกันนะครับ
มานานยัง
ฮะ
มานานยัง
ก็รอสักพักแล้ว
ซื้ออะไรมาอีกแล้ว
ฮะ
ซื้ออะไรมาอีกแล้ว
เปล่าซื้อคุกกี้มาไปเดินห้างแล้วมันลดก็เลยหยิบมาไม่มีอะไรแต่ถุงมันไม่มีก็เลยซื้อถุงนี้มาใส่ด้วยแค่นั้นแหละ
โหนึกว่าเขาแถมมาให้ไปท็อปไป
ไปท็อปเหรอไปท็อปกัน
เขาทำใหม่แล้ว
จริงเหรอมันก็จะถือลำบากนิดนึงนะผมมือถือเพราะว่ามันต้องซ่อนๆแอบๆนิดนึงนะผมอันนี้เขาชวนไปท็อปนะ
ที่รักแวะนี่แป๊บนึง
ฮะ มีของใหม่ไหม
มีไงคะสั้น
อันนี้เหมือนช่วงนี้เขาจะเอาใจผู้ชายนะมีเสื้อผู้ชายมาแขวนด้วย ไม่ใช่มันเข้ากับเสื้ออยู่นะเนี่ย
โอ้มันสั้นหรือใหญ่
มันต้องซื้อ3ตัวดิมันถึงลดอ่ะขี้เกียจซื้อแล้วอ่ะเท่าไหร่วะเนี่ย 4,900 เสื้อเหี้ยอะไรเนี่ย คือบางครั้งก็ตั้งราคาเวอร์ไปหน่อยนะแต่เราต้องการของแบรนด์เนม
มีแค่หมูที่แพงที่สุดก็พอแล้ว
เหรอ อะไรนะเธอ
นี่ไงทำ
ฮะเออทำใหม่แล้วอ่ะ ว้าว
ไหน
สวยงามเลย
วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเพราะว่าเขาเพิ่ง renovate เสร็จนะคะรู้สึกว่าถ่ายรีวิวไปแล้ว
ฮะเธอรู้ได้ไงว่าเราแอบถ่ายอยู่
ก็หนูเห็นว่า โซนนี้น่ารักจัง
เฮ้ย หินราคาเท่าไหร่เนี่ยตัวเอง ไม่ใช่ใช่ไหม
เนี่ยที่บ้านหนูรู้ปะในป่าเยอะมากอ่ะ
เหรอ
คือต้องถางทิ้งแต่มันเลื้อยตามต้นไม้นะแต่ว่าเอามาปลูกแบบนี้ได้อ่ะดูดิแค่เอามาใส่นี่ก็เป็นราคาแล้วอ่ะเท่าไหร่เนี่ย
อืม 99
99 บาท
โอ้ตรงนี้มีร้านไวน์ด้วยฮะ Wine Story นะครับผมนี่
เจ๊มีหอยที่ตัวเองชอบ
ไม่มีตังค์แล้วดิเอาไปซื้ออย่างอื่นแล้ว
เธอก็ซื้อแต่อย่างอื่น
อืมเอออยากกินเฟรนช์ฟรายอ่ะเธอ
ไม่ชอบเลยที่บ้านก็ซื้อมาสองอย่างก็ทอดกินเอง
โอ้มัน1 แถม 1ป่ะเนี่ย
จะเอ๊ะ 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 พี่เรือ พี่หรอ คิดถึงแม่ไหม ซื้อมาอีกแล้วพี่นัท
อะไรเธอ
ขยันซื้อจังเลยซื้อทุกวัน
ขนมเราป่ะเธอจะมาอะไรเราฮะเธอไม่ต้อง
ก็มันรกไง
เธอก็ไม่ต้องกินดิเธอเรากินคนเดียวทำไมเธอเสลออย่างเงี้ยฮะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเธอใจเย็น
พี่นัทชอบพูดไม่เพราะ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมันพังเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวขนมมันเสียหายเธอก็บ้าเออ วางไว้
แล้วซื้อมาก็กินด้วยนะ
เออเรากินอยู่แล้ว
ซื้อมาแล้วก็ไม่รู้จะกินขยันซื้อใช่ไหมลูก
เออ
พี่ว่า
เป็นไรลูก เป็นมา อะไรลูก โอ้
แล้วเธอหิวปะ
อะไรนะ
หิวไหม
ฮะ
หิวไหม
หิวไหม ลวงร้องจังเลยเว้ย
ที่รัก รีโมททีวีอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงโต๊ะไง
เออ สอดตาดูแล้ว
เธอ มันฝรั่งไหมหวานหวาน ร้านยายถูกมากเลยนะเขาซื้อมาแค่15 บาทเอง
มันก็กินชิ้นเดียวเดี๋ยวเธอก็นั่งไปแหละ
แล้ววันนี้เธอทำงานเป็นไงบ้างอะ
ก็ไม่ได้ทำนี่ตกงานอยู่
เมื่อไหร่มึงจะทำสักที
ไม่มีใครจ้าง
A few moments later.
โอริโอหนูหมดหรือยังอ่ะ พอกินฝรั่งแล้วมันเหมือนจะท้องอืดเลย
งั้นก็กินของเธอดีกว่า ที่รัก
อะไร
ไอโฟน เธอเซอร์ไพรส์กูอะดิ
ฮะ
ถือกล้องออกมาเชียว ไปซื้อมาเหร่อ
ไม่ใช ไม่ได้ซื้อยืมเพื่อนมา
ซื้อทำไมอ่ะเขาบอกให้เธอเก็บเงินเตือนเก็บเงินไว้
ไม่เป็นไร ก็
เพราะว่าจะปีหน้าจะไปเที่ยว
ไม่เป็นไรเงินเธอ
ฮะ
ฮะ
เงินเธออะไร
ก็เงินเก็บเธอไง
เงินเก็บที่ไหน
ฮะ
เงินเก็บไหน
ก็เงินที่อยู่ในกระเป๋าไง
จริงปะเนี่ย
ไม่จริง
จริงไหม
ไม่จริง
ไปดู
ฮะ ไม่มี
ก็ยังอยู่นี่
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ซื้อให้หนูเหรอ
ไม่ได้ซื้อ ฮะ
ซื้อไอโฟนให้หนูเหรอ
อะไร ฮะ ไม่ได้ซื้อเธอ เออ
ของขวัญที่หนูสวยขึ้นเหรอ
ฮะ หลงตัวเอง ฮะอ่ะลองเปิดดูไหมไหนๆก็รู้ละ
ซื้อสีอะไรมา
ไม่รู้อะ ฮะ อะไร
นี่ไอโฟนอะไร
ฮะ iPhone Pro ไง12 Pro
โอ้ทำไมมีรูเดียว
เอาก็รูเดียวก็โปรได้ไง เนี่ยว่าดูดิมันเหมือนมากเลยตัวเอง อะไรตัวเองมองอะไรคะ
เชียว
เอารุ่นนี้มันรุ่นแบตบวม
ตลกละ
ความจุเต็ม
นี่มันเครื่องเดิมนี่
เอาไปใช้ดิเธอนี่ไงมีสองเครื่องแล้วเนี่ย
อ่ะเก็บไว้ใช้เองเลยจะได้ระเบิด
ใจเย็นเธอเบาๆเบาๆเดี๋ยวมันระเบิด
เครื่องอยู่ไหน
ฮะ
ที่รักซื้อสีอะไรมา
สีอะไรนี่ไง สีอะไร ชอบไหม ดอก
ทอง <laughs> อยู่ไหน
ฮะ
เดี๋ยว
อยู่ไหนเหรอก็ไม่มีก็มีแต่เนี่ยมีแต่กล่องอะเธอจะไปเอาอะไร
เอาไว้ในหม้อหุงข้าวอ่ะดิ
มี
เอาเห็นไหมเธอเอาไว้ในนี้จริงด้วย ไม่มี
มีที่ไหนเราเธอ ใจเย็นใจเย็นอันนี้ก็แพง อยู่ไหนอะ
ในห้องนอนแน่เลย
ก็เธอไม่เอาไม่ใช่เหรอฮะ
ก็ซื้อมาแล้วก็ต้องเอาปะอยู่ไหน
ฮะไม่มีไม่มีใจเย็นใจเย็น
หลังมือใช่ไหม
ไม่มีไม่มีนี่นี่นี่อยู่นี่นี่ นี่นะ หมุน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 ดิ ไปหมุน
เฮ้ย
อะไร
ที่รัก มึงเอามาตั้งไว้ทำไมตรงนี้เนี่ยกล้องร้อนหมดเลย
ฮะ เอาแอบถ่ายไง
ทำไมมันเป็นสีแดงอ่ะ
ไหน
หายละ ที่รัก
ว่าไง
กี่จิกอะ กี่บาท
64 กิกเหมือนเดิม ทำไม
64 จิก เอาออกให้หน่อยสิ
โอ้เธอทำไร ฮะงานออก
64 จิกก็ต้องเที่ยวลบความจำเอ้ยมันมี64 จิกด้วยวะ iPhone 12
มีดิ
ไม่มี
เธอไม่ฉลาดเธอไม่รู้หรอก
กี่จิก เหรอ แล้วจะโอนข้อมูลยังไงอะที่รัก
ก็เดี๋ยว เราทำให้ไง ไปดูในคลิปตัวอย่างก็ได้
นี่เอามาทำคลิปเรียบร้อยแล้ว ไปจองยากปะ
ฮะ
ไอ้วันไปจองเป็นไงบ้างอะ
ก็ยากอยู่ แล้ววันที่เธอไปทำงานอ่ะแหละเราก็ไปด้านหลังของเซ็นทรัลวันที่ไปส่งเธอด้านหลังแหละวันที่ 20
หนูก็ว่าไปส่งหนูแต่เช้าเชียว
มันต้องไปจองวันที่20ไงไม่งั้นไม่มีทางได้วันที่27หรอกแล้วก็เข้าด้านหลังแหละรอห้างเปิดแต่เขาบอกคนไม่ค่อยเยอะไงแต่เราก็กลัวสุดท้ายก็เลยเข้าไป
Okay.
ก็คนไม่ค่อยเยอะได้คิวที่3มั้ง
เนาะ
ก็ไม่เยอะพอหลังจากนั้นก็รอมานั่นแหละก็แอบแอบพอถึงวันที่27ปุ๊บเราก็ไปรับเครื่องก็รอโคตรนานอ่ะแม่งดันพลาดด้วย
ทำไม
ตรงที่ว่าเราจ่ายตังค์ใช่ไหมเสร็จปุ๊บเขาจะให้ใบเสร็จมา2ใบใบหนึ่งเป็นใบรับเครื่องใบหนึ่งเป็นใบเสร็จต้องเอาใบเสร็จเนี่ยไปยื่นที่เคาน์เตอร์ข้างในแม่งไม่บอกเอาใบรับเครื่องไปยื่นนะคะก็รอสิสุดท้ายแม่งรอล่อไปนู่นน่ะเกือบบ่าย
ตัวเอง
3อ่ะบ่าย 2อ่ะยืนจนหิวข้าวอ่ะ ตอนนี้ก็รอเครื่องอยู่นะครับผม สีทองนะฮะเดี๋ยวจะมาเช็คเครื่องกันเลยนะครับผม
มี
ได้มาแล้วนะครับผมทั้ง2เครื่องเลยก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราไปรีวิวกันที่บ้านเลยนะครับผมสุดท้ายได้มาก็เลยเนี่ยเอากลับมาเอามารีวิวเครื่องแล้วก็เอามาทำเซอร์ไพรส์
แล้วทำไมเธอเลือกสีทอง
ดอก
ทอง
ก็เธอชอบไม่ใช่หรอ
หนูเหรอ
เธอชอบสีอะไร
หนูชอบทุกสีถ้ามันฟรีอ่ะ
มันไม่ฟรีอะดิ
ทำไมอ่ะ
เธอต้องจ่าย
ทำไมหนูต้องจ่ายด้วยล่ะ
อันนี้ใส่เคสนี้ไปก่อนสักพักหนึ่งเราสั่งเคสให้เนาะ
อ้าวกล้องเราก็ติดฟิล์มได้เหรอที่เรา
ติดหมดเลยเนี่ย ก็เดี๋ยวถ้าไง ท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับผมกำลังสั่งเคสอีกอันหนึ่งมา รอกันสักพักหนึ่งนะผมพอดีมันส่งมาจากเมืองนอกก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าที่ผมสั่งมาเนี่ยมันคือเคสอะไรก็จะมารีวิวให้ดูนะครับผมว่ามันดีอะไรยังไงนะครับผม
Okay.
โอเค
อร่อยไหมขนมมาตกลงแล้วตอนแรกบ่นทำไมวะว่าไม่อร่อย อร่อยไหม
พอได้โทรศัพท์แล้วก็อร่อยหมดเลย
เหรอชอบไหม
อ่ะ แลกกัน
ชอบไหม จ่ายตังค์ด้วยถ้าชอบอ่ะ โอเคปะ
ความรักที่หนูให้เธอมันมีค่ามากกว่าโทรศัพท์
งั้นก็เอาเดี๋ยวนะ
<laughs>
มาข้ามโทรศัพท์ งั้นก็เอามือถือมาแล้วกันเอาขอความรักไว้แทนนะ โอเคป่ะ
ไม่เอา
ก็เธอบอกความรักมันมีค่ามากกว่ามือถืองั้นก็เอามือถือมาถูกไหม ถูกไหม ก็เธอบอกความรักเธอมากกว่างั้นก็เอามือถือมาแล้วเธอก็เก็บความรักไว้
มันก็ อะไรที่มันมากกว่ามันก็จะคู่กัน
เอาเหรอ
พรุ่งนี้พาหนูไปถ่ายไฟที่เซ็นทรัลหน่อยนะ ไปลองใช้กล้องกัน
นี่มีลองใช้ด้วยรีวิวไหมท่านผู้ชมอยากให้นางรีวิวกล้องไหมครับผมสเปคกล้องว่ากล้องมันดียังไงอะไรอย่างเงี้ย
อัน หนูชอบถูกถ่ายมากกว่านะ
เขาชอบถ่ายรูปไงก็ให้เขารีวิวไหมเผื่อแบบมีท่านผู้หญิงหรือว่าอะไรเงี้ยอยากแบบรู้วิธีเทคนิคอะไรเงี้ย แต่นางเขาก็ไม่ค่อยเป็นหรอกถ่ายมั่วซั่วเรียกว่าครับผม
Okay.
หนูมีหน้าที่เป็นแบบอย่างเดียว
Okay.
เป็นเหมือนตุ๊กตายางครับผมง่าย
อยากเป็นตุ๊กตายาง
ๆฮะ
เป็นตุ๊กตายางต้องโดนทำร้ายแน่เลย
เหรอ ตลอด
ได้เลย
เฮ้ยต้องเซ็นเซอร์แล้วละมั้ง ถ้าไง
ขอบคุณนะคะ
โอเคก็เครื่องนี้เธอก็เอาไปใช้ด้วยแล้วกันนะ
ค่ะเอาไปเก็บเลยเดี๋ยวไม่เจอบอก
ฮะ ก็อย่าลืมนะครับผมใครที่ชอบคลิปเซอร์ไพรส์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมคลิปนี้ก็ถือว่าผมพยายามเต็มที่แล้วนะครับผมนางเขาก็ไม่รู้นะครับผม
ไม่รู้เลย
โอเคนะครับผมถ้าไงเจอกันคลิปหน้านะครับผมจะทำคลิปอะไรยังไงอีกนะครับผมก็เรารอดูกันเลยนะครับผม
ก็ ฝากติดตามด้วยนะคะยังไงก็วันนี้ต้องขอบคุณมากๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ไปแล้วนะครับผมไปแล้วฮะขอบคุณมากครับผม
เอาที่รู้มาลาท่านผู้ชมเร็ว บ๊ายบายสวัสดีค่ะ